สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอชัย สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มาซื้อถึงที่เลยค่ะ มาซื้อเครื่องหยอดข้าวแปดแถวจานคู่นั่งขับนะคะแปดแถวจานคู่นั่งขับ อ่า ตัวนี้นะคะ แปดแถวจานคู่นั่งขับ จานนี้เป็นจานใบขี้เมานะคะ จานใบขี้เมาค่ะ สองใบประกบกันนะคะ แต่ละจานนี้มีลูกปืนอยู่สี่ตลับนะคะ ข้างละสองตลับ ลูกปืนสี่ตลับนะคะ ตัวนี้ มีทั้งหมดหกแปดขานะคะแปดขาแปดสี่เป็นสามสิบสองลูกปืนสามสิบสองตลับนะคะ อ่าดูคุณลักษณะของเครื่องหยอดข้าวแปดแถวจานคู่นั่งขับ แบบจานใบขี้เมานะคะ คานนี้เป็นคานสองชั้นแน่นหนานะคะ ความกว้างของคานก็คือเมตรแปดสิบนะคะ เมตรแปดสิบนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่าตัวขากบ ขาใหญ่แน่นหนานะคะ ขากบถังเป็นถังใหญ่เลยนะคะ ถังใหญ่ ตัวนี้ใส่ความได้ประมาณยี่สิบกิโลอ่าสี่ถังก็แปดสิบกิโลนะคะ ตัวนี้นะคะ กงจักรมีสองกงจักร เท่ากับการทำงานของเครื่องหยอดข้าวแปดแถวตัวนี้ทำงานสองคนนะคะ ใช้กงจักรสองกงจักรคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ในถัง ถังหยอดข้าวนี่ จะมีจาน หยอดเป็นกอกอนะคะ อยู่ในถัง แล้วเราก็จะแถมจานแบบโรยไปให้สี่ใบนะคะ ให้ลูกค้าเปลี่ยนว่าจะใช้ แบบโรยหรือแบบดันเป็นกอกอขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ เรามีของสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังนะคะ ของเราเต็มโกดังสต็อกไว้ให้ลูกค้านะคะ สนใจก็ ทักมาหรือมาซื้อที่ร้านก่อกนกการเกษตรอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะคะ เดี๋ยวนี้กำลังจะเอาขึ้นรถลูกค้านะคะ เอาขึ้นรถลูกค้านะคะ ลูกค้ามารับเองนะคะกำลังจะขึ้นรถลูกค้านะคะ ตัวนี้กำลังถอยมานะคะ เพราะว่ามันหนักนะคะ มันเป็นแปดแถวนะคะ แปดแถวจานคู่นั่งขับนะคะแปดแถวจานคู่นั่งขับ แบบจานใบขี้เมานะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เอา กำลังถอยรถมานะคะกำลังเคลื่อนมาเพื่อมาลงนะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดมากนะคะ ที่มาซื้อสินค้าร้านของเรามารับเองถึงร้านเลยนะคะ มาซื้อเองถึงร้านเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากที่ไว้วางใจร้านเรา ถ้าสนใจก็ทักมาส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ของไปถึงไปรษณีย์อำเภอที่ลูกค้าอยู่ ไปรษณีย์จะโทรหา เราไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะคะ ขอบพระคุณลูกค้านะคะ จากอำเภอชัยภูมิโอจังหวัดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะกำลังถอยมานะคะ ถอยมาขึ้นนะคะ กำลังเอาลงนะคะ ตัวนี้ต้องชักลอกค่ะ เพราะว่ามันมันหนักนะคะ
เดี๋ยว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 
ใช้กับรถอ่าสี่สิบแรงขึ้นไปจนถึงเจ็ดสิบแรงนะคะ ตัวนี้ นะคะแปดแถวนะคะ สบายนะคะ อ่าขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะ สวัสดีค่ะ